เพื่อนๆครับ การห่มฟางนะครับ มีประโยชน์เยอะแยะนะครับ แต่ก็ต้องมีข้อควรระวังด้วยเหมือนกันเนาะนะครับ ประโยชน์เพื่อนๆเห็นไหมนะครับ สามารถควบคุมวัชพืชได้นะครับ โลเคชั่นสวยงามนะครับ ฟางนะครับเป็นอินทรีย์วัตถุที่ดีนะ คลุมดินไว้นะครับ กันวัชพืชเกิดได้ด้วยเนาะแล้วก็เป็นปุ๋ยได้ด้วยในระยะยาวนะครับ ฟางนะครับ เป็นวัสดุเหลือใช้ตามธรรมชาติที่เราทิ้งอยู่แล้วเพื่อนๆหรือเพื่อนๆหลายๆ คนก็จะแปรรูปไปให้สัตว์กินอย่างนี้นะครับ แต่ของเรานะครับ เอามาขึ้นคลุมด้านบน เพื่อนๆเห็นไหม เดินไปเดินมานะครับ ก็จะเป็นทางแล้วครับ ก็จะยุบฟางก็จะยุบไปเรื่อยๆนะครับ ถูกน้ำค้างบ้าง ถูกแดดบ้างนะครับเขาก็คลุมดินให้เนาะนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่ของเราเนี่ยนะครับเป็นดินเหนียว ขาดพวกไส้เดือนนะครับเนาะแล้วก็เอาฟางมาคลุมเนี่ยนะครับเนาะเดี๋ยวสักหน่อยเขาก็จะมาแล้วครับ มาดูแลดินตรงนี้ให้เรานะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ การคลุมฟางจึงมีประโยชน์มากมายนะครับ กับพืชที่เราปลูกด้านข้างนี้ด้วยนะครับ กับโลเคชันสวยงามเราด้วยนะครับ กับระบบนิเวศของดินเราด้วยเนาะ อย่าปอกเปลือกเปลือยดินให้ห่มดินนะครับตามศาสตร์พระราชาท่านได้ตรัสเอาไว้นะครับ ตอนนี้เราก็ทำได้ส่วนหนึ่งแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะทำให้มันดีขึ้นนะครับ ส่วนข้อควรระวังของการคลุมฟางเนาะเพื่อนๆหลายคนก็บอกว่า ระวังไฟนะครับ ระวังสัตว์เลี้ยงเพื่อนบ้านนะครับ ระวังสัตว์มีพิษอยู่ใต้ฟางก็ขอบคุณนะครับ ความห่วงใยของเพื่อนๆเราอ่านทุกคอมเมนต์แหละครับนะแล้วก็ วันนี้ก็มานำเสนอนะครับ ถ้าเราเดินไปเดินมาเรื่อยๆอย่างนี้เพื่อนๆมันก็เป็นพื้นที่ที่เราใช้งานจริงเนาะนะครับฟางเขาก็ยุบไปเรื่อยๆนะครับเขาก็ช้ำไปเรื่อยๆ มันก็เป็นวัสดุที่ดีคลุมหน้าดินนะครับ ทีนี้แนวกันไฟด้านข้างเดี๋ยวเราตัดหญ้าเป็นแนวกันไฟก่อนเนาะนะครับ ไฟด้านข้างไม่น่ากลัวเท่าไฟข้างในใช่ไหมครับ ถ้าพี่น้องเราหวังดีมาจัดการก็ลำบากเหมือนกันนะครับ แต่ เราก็อาศัยว่าความดีนี่แหละครับเนาะความตั้งใจของเราน่าจะส่งต่อให้ ทุกคนเห็นนะครับ ว่าเราทำก็เพื่อ ตัวเราเองไม่ได้เบียดเบียนใครทำเพื่อทุกคนนะครับ มีความสุขร่วมกันกับการทำกิจกรรมของเรานะครับ ไม่เบียดเบียนตนเองนะครับ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนสังคมเนาะนะครับการกระทำอย่างนี้ก็ทำให้เรามีความสุขกายสุขใจครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูการห่มฟางบ้านพันไม้พอเพียงนะครับห่มไปได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ 80%แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะห่มเพิ่มให้เสร็จนะครับเพื่อนๆเนาะตอนนี้ก็ฟางที่อยู่ในนาตรงนี้นะครับ ที่เราถ่ายตรงนี้เนี่ยขึ้นมาข้างบนนี้หมดแล้วนะครับ เหลือเพียง ฟางอัดก้อนที่เราอัดเอาไว้นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 60 ก้อนเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยขนมาวางแล้วก็กระจายให้ทั่วนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับ การห่มฟางบ้านพันไม้พอเพียง สวัสดีครับ